คลึ้มอกคลึ้มใจ วันนี้ลุงช้างหญ่ายจะมาดูงานศิลปะ ที่นี่คือ Art Story ตั้งอยู่ที่มูลนิธิออทิสติกไทย ลุงได้ข่าวมาว่าน้องๆคนพิเศษเหล่านี้เขามีความสามารถในการวาดรูปกันมาก เลยอยากจะรู้ว่าเขาวาดได้สวยขนาดไหน เราไปเสาะรู้เสาะเห็นพร้อมกันเลยนะครับ ที่มูลนิธิแห่งนี้ยังเป็นศูนย์ฝึกอาชีพให้กับน้องๆที่เป็นออทิสติกด้วยนะครับ และภาพวาดที่เกิดจากการรังสรรค์ของน้องๆพิเศษเหล่านี้นะครับ จะถูกนำไปไว้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆของทางมูลนิธิ ตอนนี้ลุงจะพาไปดูฝีมือการวาดรูปของน้องๆกันดีกว่า ว่าจะสวยขนาดไหน เท่าที่ดูมาบอกได้เลยนะครับว่างานแต่ละชิ้นเนี่ยเหมือนฝีมือของศิลปินอาชีพเลยครับ ดูซะเพลินเลย ตอนนี้ลุงว่าจะไปดูผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากฝีมือของน้องๆกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไร เดินมาจากอาร์ตแกลเลอรี่นิดเดียวนะครับ เราก็จะเจอห้องที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์นะฮะ มีข้าวของมากมาย เสื้อเอยหมวกเอย ใครที่มาที่นี่นะครับ สามารถซื้อไปฝากคนที่รักหรือว่าซื้อไว้ใช้เองก็ได้นะครับ ต่อไปลุงช้างจะพาไปดูห้องที่เขาเรียนเขียนรูปกันนะครับ แต่ระหว่างทางนั้นตื่นตาตื่นใจกับลายเส้นสองข้างกำแพงที่น้องๆขีดเขียนเอาไว้ เห็นแล้วรู้สึกเลยว่ามันเป็นเหมือนอีกมิติหนึ่งที่เรากำลังจะเข้าไปสัมผัสแหล่งที่มาของงานศิลปะชั้นยอด และที่นี่แหละครับคือที่บ่มเพาะนักวาดรูปมืออาชีพ ถึงแม้น้องๆจะเป็นออทิสติก แต่ผลงานในการเขียนรูปการวาดภาพแล้วทำให้เราเห็นเลยว่าน้องๆมีความสามารถจริงๆ ไม่ว่าใครจะไปที่ไหนยังไงเห็นโลโก้นี้สามารถเข้าไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์ได้นะครับ เพราะนี่คือผลิตภัณฑ์จากงานศิลปะของน้องๆที่เป็นออทิสติก จากมูลนิธิออทิสติกไทยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าลุงช้างจะพาไปเสาะรู้เสาะเห็นเรื่องอะไร ติดตามกันให้ดีครับ